คุณกำลังฟัง ผีสตอรี่ PODCAST เล่าเรื่องผี วิญญาณ ตำนานสิ่งลี้ลับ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  เมื่อตอนที่เรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ได้มาพักอยู่หอกับแฟนที่คบกันมาตั้งแต่มัธยมทางบ้านรู้ว่าได้มาพักอยู่หอกับแฟนที่คบกันมาตั้งแต่มัธยมไม่ได้ว่าอะไรเพราะโตแล้วดิฉันคบอยู่กับแฟนได้ปีกว่าๆตอนนั้นกำลังจะขึ้นปี2ก็ได้เลิกรากับแฟนไปดิฉันเสียใจมากกินไม่ได้นอนไม่หลับได้แต่เที่ยวกับเพื่อนทุกวันเพราะไม่อยากอยู่ห้องเจอบรรยากาศเดิมๆทำตัวแบบนี้เกือบครึ่งเดือนกว่าจะทำใจได้บ้างตั้งแต่เลิกกับแฟนดิฉันไม่ค่อยได้นอนในห้องไปนอนกับเพื่อนซะส่วนใหญ่หลังๆมาดิฉันเริ่มกลับมานอนห้องตัวเองโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนจิตอ่อนมากๆจะไม่นอนอยู่คนเดียวเด็ดขาด ขนาดตอนคบกับแฟนทุกคืนยังเปิดทีวีนอนเพราะกลัวความมืดมากเย็นวันนั้นเนี่ย หลังจากที่ดิฉันเลิกเรียนจึงทำความสะอาดเก็บกวาดห้องสักประมาณ 2 ทุ่มเริ่มเพลียจึงได้เผลอนอนหลับไป เปิดทีวีทิ้งไว้ นอนได้สักพักเริ่มขยับตัวไม่ได้หายใจไม่ค่อยออก ในใจคิดว่าเอาซะแล้วเจอผีอำแน่ๆพยายามสู้กับผีสักพักเราก็ลืมตาขึ้น คุณพระเป็นผีตัวใหญ่มากตัวดำทะมึนตานี่แดงกล่ำน่ากลัวสุดๆนอนทับเราพร้อมกับจ้องหน้าเราเขม็งตัวเรานี่ชาไปหมดท่องบทสวดทุกบทที่มีอยู่ในหัว ท่องผิดท่องถูกสเปะสปะไปหมดตอนนั้นจนเราแผ่เมตตาเขาจึงยอมปล่อย นี่เป็นครั้งแรกที่เราเริ่มเจอผีจังๆแบบนี้พอมีสติเราเริ่มลุกขึ้นจากที่นอนหยิกตัวเองว่าฝันไปใช่ไหมตัวเรานี่เต็มไปด้วยเหงื่อกลายเป็นคนจิตหลอนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหยิบพระกับยันที่มีอยู่มาห้อยคอเลยคืนนั้นทั้งคืนไม่กล้านอนอีกนอนดูทีวีเล่นคอมยันสว่างเลยโทรหาแม่เล่าให้แม่ฟังแม่เลยบอกว่าให้ไปทำบุญแล้วเอาคาถาไล่ผีอำให้ แม่เอามาจากยายเราซึ่งมีของอยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันเอาละวะคืนนี้เราอุ่นใจหน่อยกล้านอนได้ละ พอสายๆเราเริ่มง่วงมากวันนั้นไม่ได้ไปเรียนเพราะอาจารย์ไม่สอนเราจึงนอนอยู่หอพอกำลังเริ่มงีบเคผีตัวเดิมมันมาอีกแล้วย้ำว่าตัวเดิมตัวใหญ่ดำตาแดงมานอนจ้องหน้าเราอีกแล้ว คราวนี้เนี่ยเราเริ่มท่องคาถาไล่ผีอำที่แม่เราให้มา พอเราท่องเสร็จปุ๊บรู้ไหมผีตัวนั้นมันพูดกับเราว่ายังไง มันพูดตอบกลับมาว่ากูไม่กลัวกูไม่กลัว ท่องมาเลยกูไม่กลัว ตอนนั้นเนี่ยเราดิ้นแทบขาดใจ ง่วงก็ง่วง ต้องมาสู้กับผีอีก รู้สึกโมโหมาก ต้องการอะไรวะ กูไปทำอะไรให้ ในจิตเราคิดเช่นนั้น สู้ต่อสักพักเขาก็ปล่อยเรา เราตื่นขึ้นมานั่งร้องไห้กลัวจนตัวสั่นเลย โทรหาเพื่อนให้มาอยู่เป็นคู่หน่อย ช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนเราก็ติดแฟนด้วย เราเลยเกรงใจไม่อยากรบกวนเวลาอันมีความสุขของพวกเขา หลังจากวันนั้นมาเนี่ยเราก็เริ่มจะเจออะไรแปลกๆทุกคืนที่นอนจะเจอผีตัวนี้ตลอด รวมแล้วสัก10 คืน เพราะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีแฟนใหม่และพักอยู่ด้วยกัน เหตุการณ์จึงปกติ เพราะแฟนใหม่คนนี้เนี่ยมีของดี ผีคงไม่กล้ามา แต่อย่างไรก็ดีเราตัดสินใจย้ายหอมาอยู่หอใหม่ ไม่ใกล้ไม่ไกลกันสักเท่าไหร่ หอนี้เนี่ยมีห้องว่างอยู่แค่ห้องเดียว คือห้อง 513 เราจึงตัดสินใจย้าย เอาห้องนี้แหละ เดี๋ยวค่อยย้ายห้องมาอยู่ชั้นล่างคุยกับแฟน พอย้ายอยู่ได้สักพัก เริ่มมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในห้อง เพราะห้องนี้เนี่ยเตียงจะตรงประตูเลย ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยเป็นทางที่ผีผ่าน เขาจะไม่ให้เตียงนอนเนี่ยตรงประตูเด็ดขาด และเตียงนอนก็ห้ามติดผนังกับห้องน้ำ แต่ห้องมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ถ้าย้ายมุมเตียงนอน ห้องก็จะแคบ เลยปล่อยให้เป็นเช่นนั้นไป คืนหนึ่ง เรานอนอยู่ก็เกิดปวดฉี่ สักประมาณ 2:00 เข้าห้องน้ำ เห็นเครื่องทำน้ำอุ่นเปิดอยู่ เลยเอะใจ เพราะเราเป็นคนอาบน้ำคนสุดท้าย แล้วก็ปิดไปแล้วด้วย แต่ทำไมมันถึงเปิด ห้องน้ำก็เปียกเหมือนมีคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เลยแปลกใจมาก จึงปลุกแฟนขึ้นมาถาม เพราะเราเชื่อเรื่องผีมาก เลยระแวงไปหมด แฟนก็บอกไม่ได้เปิด ตอนนั้นเนี่ยในใจก็กลัวมาก แต่ก็ไม่มีอะไร ผ่านไป สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เราพาเพื่อนมาในห้อง มาทำรายงาน เพื่อนมันก็พาแฟนมาด้วย ประโยคแรกที่แฟนเพื่อนเข้ามาในห้องพูดคือ ลุงคนนั้นเนี่ยคือใครอ่ะ ตาเหรอ อยู่ระเบียงข้างนอกอ่ะ ตอนนั้นในใจก็อุทานแล้วเอาเฮ้ยไอเราก็หัวใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลย เราเลยถามแฟนเพื่อนว่าแกล้งอะไรเนี่ย เขาก็บอกว่าเปล่า เห็นจริงๆ ห้องนี้แปลกๆนะ เย็นวังเวงและมีกลิ่นเหม็นโชยมาตลอด บรรยากาศตอนนั้นเนี่ยคือน่าเสียกันทุกคน เรากลัวมาก แฟนเพื่อนทักงี้ใครจะไม่คิดมาก พอผ่านไปสัก3 วันเนี่ยแฟนเรากลับบ้านต่างจังหวัด เรากลัวมากที่จะต้องนอนคนเดียว ตอนนั้นเนี่ยเราเป็นสาวเชียร์เบียร์ยี่ห้อหนึ่ง จะเลิกงานสักประมาณเที่ยงคืน พอมาถึงห้องเราก็อาบน้ำ ตอนอาบน้ำเนี่ยรู้สึกว่ามีคนเนี่ยมาเคาะห้อง เราก็เริ่มกลัวๆ ตอนนั้นเนี่ยกลัวคนมากกว่า ไม่ได้กลัวผี เพราะอยู่คนเดียว จำได้ว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะเป็นวันพระ สักพักหมาหอนอย่างโหยหวนทั้งที่หอเนี่ยอยู่ใจกลางเมือง ไม่ได้น่ากลัวอะไรติดถนนมีผู้คนผ่านไปมาตลอด แต่เรารู้สึกว่ากลัวมาก รีบอาบน้ำเปิดไฟเปิดคอมเปิดทีวีทิ้งไว้หมด ไม่กล้านอน แต่ก็เผลอหลับไปเพราะง่วงมาก แต่ก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงเบาๆอย่างที่ทำให้ต้องตื่น นั่นก็คือเสียงผู้ชายกรนเสียงนั้นดังมาก ตอนนั้นเนี่ยเราลืมตาขึ้นมาพร้อมกับหยิกตัวเอง ว่าฝันไปหรือเปล่าไม่ใช่อ่ะเสียงทีวีหรือเปล่าก็ไม่ใช่เพราะว่าเราเนี่ยเปิดช่องการ์ตูนตอนนั้นทอมแอนโจรี่กำลังวิ่งไล่กันอยู่วินาทีนั้นเนี่ยหัวใจเต้นรัวมาก เสียงกรนก็ยังคงดังอยู่เป็นเสียงผู้ชายแก่ๆเสียงนั้นเนี่ยเหมือนอยู่ข้างล่างตรงข้างซ้ายเตียงเลย เรานอนแข็งอยู่บนเตียงไม่กล้าขยับตัวแม้แต่นิดเดียวใจหนึ่งเนี่ยก็อยากจะก้มไปดูว่าเอ๊ะเป็นใครอีกใจถ้าเราเห็นเราจะช็อกตายไหม ในหัวตอนนั้นเนี่ยแทบจะร้องไห้ทำไมมันนานจังเสียงกรนนั้นดังได้สัก5 นาที หลังจากนั้นเราแข็งทื่อไม่กล้าขยุกขยิกไปไหนน้ำตาไหล มันน่ากลัวมาก มากกว่าผีที่มานอนทับเราอีกมันมาแบบเสียงมาแบบนามธรรม ถึงจะไม่เห็นตัวแต่เสียงคือสิ่งที่ชัดเจนว่ามันน่าขนลุกมากแค่ไหนพอตั้งสติได้จึงรีบโทรหาเพื่อนให้มารับไปตักบาตรตอนนั้นประมาณตี 4เล่าให้เพื่อนฟังจนเพื่อนกลัวไม่กล้ามาห้องเราพอประมาณตี 4เนี่ยเพื่อนก็มาหาแต่ไม่กล้าขึ้นมาบนห้องนะรออยู่ข้างล่างหอเพราะกลัวผี ตอนนั้นเราตัวแข็งทื่อ ก็พยายามลุกจากที่นอนเลี้ยวซ้ายแลขวาตลอด กลัวเจ้าของเสียงกรนนั้นจะโผล่มา พอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จรีบออกจากห้องลงไปหาเพื่อนทันที รอไปตักบาตรแถวตลาดช้างเผือก พอตักบาตรเสร็จแล้วเราก็ไม่กล้ากลับห้องไปอยู่กับเพื่อนจนสว่างประมาณ 8 โมงเช้าเรากลับมาห้องรีบโทรหาแฟนแล้วเล่าให้เขาฟังแฟนรีบกลับขึ้นมาเย็นนั้นเลย หลังจากเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเราหลอนห้องนี้มากจะย้ายออกก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาไม่ถึงเดือน ของอะไรก็เยอะขนลำบาก ที่สำคัญเนี่ยค่าประกันหอแพงซะด้วย ต้องอยู่ครบ3 เดือนถึงจะได้เงินค่าประกันคืนเลยจำเป็นต้องทนอยู่ต่อไป พยายามหาสาเหตุว่าลุงคนนี้เนี่ยเป็นใครมาจากไหน ไปสืบทุกอย่างแต่ก็ไม่มีใครรู้อะไรเลย ตอนแรกเนี่ยมีคนบอกว่าเป็นเจ้าของที่หรือเปล่า เขามาหลอกแกล้งเราเล่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ตอนมาอยู่หอใหม่ๆเนี่ยได้ไหว้บอกกล่าวอะไรท่านไหม คือโดยส่วนตัวแล้วเราจะเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้มากแม่จะสอนตลอดว่าไปไหนทำอะไรพักที่ไหนให้จุดธูปไปลามาไหว้ตลอด ตอนที่มาอยู่หอนี้เนี่ยก็ได้ซื้อพวงมาลัยผลไม้ธูป9 ดอกบอกศาลเจ้าที่ที่อยู่ใต้หอแล้ว พออยู่ได้สัก2 เดือนเนี่ยเริ่มชินกับบรรยากาศหลอนๆในห้องได้ และเป็นช่วงปิดเทอมพอดี แฟนก็ต้องกลับบ้าน ส่วนเราเนี่ยลงเรียนซัมเมอร์เลยต้องอยู่คนเดียว ในใจกลัวมากคิดตลอดว่าถ้าแฟนกลับบ้านจะทำยังไงดี ผีจะมาหาตอนเราอยู่คนเดียวตลอดเพราะเป็นคนจิตอ่อน และมีเซนส์เรื่องพวกนี้เลยได้สัมผัสตลอด ช่วงที่แฟนกลับบ้านเนี่ยเราจะพยายามดื่มจากที่ทำงานให้เมาๆเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยกลัวและก็คิดฟุ้งซ่านไป จนวันหนึ่งเราเลิกงานก็ได้แวะซื้อข้าวและก็ขนมเนี่ยกลับมากินที่ห้อง ตอนนั้นเนี่ยน่าจะสักตีหนึ่งถึงห้องเราก็จัดเก็บทำความสะอาดห้องเล็กน้อยแล้วก็อาบน้ำ นั่งกินข้าวดูทีวี อยู่ดีๆเนี่ยมีใครไม่รู้มาเคาะห้อง ก๊อกเสียงเคาะนั้นเนี่ยดังก๊อกเดียวเท่านั้น เราก็ตกใจมาก คิดว่าเป็นคนเลยดูตาแมวไม่เห็นมีใคร เปิดประตูออกไปดูก็ไม่มีใครเลยจริงๆ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่คิดว่าเป็นผีอะไรหรอก นึกว่าเป็นคนมาแกล้ง แล้วก็กลัวเขาจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรเรา เพราะว่าเราเนี่ยอยู่คนเดียว แฟนเพิ่งกลับบ้านตอนเช้าด้วยเสียงเคาะนั้นก็ยังเป็นปริศนาอยู่ตอนนั้นในใจก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้าคนมาเคาะทำไมไม่เคาะแบบก๊อกก๊อกก๊อกแต่ทำไม เคาะแค่ก๊อกเดียว ความคิดเรื่องผีเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็พยายามไม่หลอกตัวเองให้กลัวจึงเปิดเพลงดังๆไม่กล้าหลับทั้งคืนเลย เป็นอย่างนี้อยู่หลายวัน จนมาถึงวันหนึ่ง ขณะนั้นเนี่ยเวลาน่าจะราวๆสักตี 3จู่ๆมีคนมาเคาะห้องอีกแล้ว ก๊อก เสียงเคาะเหมือนวันนั้นเลยก๊อกเดียว แต่ดังมาก เราตกใจสุดๆอยู่ดีๆเนี่ยขนแขนข้างซ้ายเนี่ยลุก หมาเห่าหอนอย่างโหยหวนน่ากลัวมาก เปิดทีวีทิ้งไว้โฆษณาในทีวีก็บอกว่าวันนี้วันพระ ขึ้น15ค่ำอะไรสักอย่างตอนนั้นเนี่ยคือชัวร์เลยผีแน่ๆผีเลยแหละเขาต้องมาขอส่วนบุญส่วนกุศลจากเราแน่นอน เราเลยนับเวลาย้อนไปวันนั้นที่มีเสียงเคาะแบบนี้คือ8ค่ำวันพระเช่นกัน เฮ้ยตอนนั้นแทบร้องไห้เลย จะเล่านิสัยโดยส่วนตัวของเรานิดหนึ่ง ว่าเป็นคนชอบทำบุญทำทานมาก ก่อนนอนเนี่ยต้องไหว้พระสวดมนต์ทุกคืน ถ้าวันไหนเป็นวันพระวันศีลเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิจะรู้สึกได้เลยว่ามีสัมภเวสีอยู่รอบๆตัวใครที่มีเซนส์เนี่ยจะต้องเคยรู้สึกเหมือนกันอยู่ดีๆเนี่ยจะรู้สึกกลัวใจหวิว ขนแขนขาลุกหมาเห่าหอนไรงี้ แล้วจะมาเข้าฝันตลอดเลยหลังจากที่ผีมาในรูปแบบเสียงแล้วเนี่ย เรากลัวจนไม่รู้จะกลัวยังไงละ แม่จึงปลอบใจว่า เรามีบุญเยอะเขาเลยมาขอส่วนบุญอย่าไปกลัวมันทำบุญกรวดน้ำแผ่เมตตาจิตให้เขา เดี๋ยวก็ไปเอง หลังจากเรื่องนี้ไม่นานเนี่ยเจออีกแล้วคราวนี้เนี่ยมาให้เห็นตัวเป็นๆเลย สาบานได้ว่าไม่ได้ตาฝาดไม่ได้ฝันเห็นจะจะยืนอยู่ปลายเตียง ตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาราวๆสัก 7 โมงเช้า ห้องของเราเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันออกตอนเช้าๆแสงแดดอ่อนๆจะส่องแสงผ่านผ้าม่านทำให้เห็นสิ่งต่างๆในห้องได้อย่างชัดเจน ซึ่งคราวนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยนอนกับแฟนตอนเช้าๆเราจะชอบตื่นมาดื่มน้ำพอลืมตาแค่นั้นเอง จ๊ะเอ๋เราเห็นผู้หญิงใส่เสื้อสายเดี่ยวสีชมพูตัวเนี่ยดำเมี่ยมเลยยืนอยู่ตรงหน้าทีวีปลายเตียงกรี๊ดลั่นเลยจ้าแต่เชื่อไหมไม่มีเสียงออกมาจากปากเราสักแอะเราช็อกอยู่สัก10 วิเสียงก็หลุดผีผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็หายแวบไปกับตาเราร้องเสียงดังมากแฟนตกใจตื่นขึ้นมาถามว่ามีอะไร เรานี่ตัวสั่น พูดไม่เป็นภาษาคนแล้วได้แต่ร้องไห้โผเข้ากอดแฟน แล้วเล่าให้เขาฟัง แฟนเอาพระมาห้อยคอให้เรา นาทีนั้นเนี่ย เหมือนคนบ้าเสียประสาทไปแล้วหน้าของเธอนั้นยังติดตาไม่ออกเลย เราเชื่อว่าผีผู้หญิงคนนี้เนี่ย ต้องเป็นผีตายโหงและอยู่แถวข้างทางตามเรามาเพื่อขอส่วนบุญเราไม่รอช้าไปทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานให้เลย ยอมรับว่าช็อตนี้เนี่ยช็อกน่ากลัวจริงๆพอเจอหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวละ ขวัญหายเตลิดเปิดเปิงไม่คิดไม่ฝัน ว่าชีวิตนี้เนี่ยจะต้องมาเจอกับสิ่งเร้นลับพวกนี้ หลังๆมาเนี่ยเริ่มเจอหนักขึ้นหนักขึ้นคราวนี้เนี่ยเป็นผีลุงแก่ๆ เชื่อว่าต้องเป็นเจ้าของเสียงกรนในคืนนั้นแน่ๆเลย เรื่องราวเนี่ยอาจจะติดเรท20 บวก เราไม่ได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาแน่ๆตอนแรกเนี่ย ยังไม่เชื่อเลยว่ามันคือเรื่องจริงใครจะเชื่อหรือไม่เนี่ยก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน บอกไว้ก่อนเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนรู้2คนคือแฟนของเราซึ่งเป็นอดีตแฟนไปละ เรื่องมีอยู่ว่าในคืนหนึ่งในขณะที่เราเล่นโทรศัพท์ดูไรเลื่อยเปื่อยไปก็เริ่มง่วงเลยเผลองีบไป แต่หลับไปได้สัก5 นาทีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยกึ่งหลับกึ่งตื่น เราขยับตัวไม่ได้ ตอนนั้นเนี่ยมั่นใจว่าไม่ได้หลับสนิทแน่ๆ อยู่ดีๆก็มีผู้ชายแก่ๆมาขึ้นค่อมเรา เห็นหน้าไม่ค่อยชัด แต่ผมงอก เราเฟื้อยเลยถอดเสื้อผ้าเราเปลือยหมด หลังจากนั้นแกก็ลงลิ้นเรานานมาก เรามีความรู้สึกเสียวๆตลอดเวลามันเหมือนความจริงมากๆแต่เราขยับตัวไม่ได้พูดก็ไม่ได้จะเรียกแฟนให้ช่วยไม่เหมือนฝันเลยตอนนั้นเนี่ยเราคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ เริ่มท่องคาถาอีกละสักพักก็ขยับตัวได้ เราเหลียวมองแฟนหลับเป็นตายเลยตอนแรกคิดเข้าข้างตัวเองว่าแฟนทำ จึงปลุกแฟนตื่นขึ้นมาถามเลยแฟนทำท่าทางงัวเงียไม่รู้เรื่องเลย ก็เลยเล่าให้แฟนฟังแฟนโมโหมากเลยด่าออกมาว่า ผีก็อยู่ส่วนผีสิวะจะมายุ่งกับคนทำไม ลูกหลานไม่ทำบุญให้เหรอ ไม่ไปผุดไปเกิดสักทีไอ้แก่ตัณหาขนาดนี้ผียังบ้ากามเนอะไอ้เฒ่าหัวงูเอ้ย พอแฟนด่าเสร็จปุ๊บเนี่ยไฟดับเลย เหมือนในหนังผีเป๊ะเลย ตอนนั้นเนี่ยกลัวมากต่างพากันมองหน้ากัน สักพักไฟมา คุณเชื่อไหมว่าห้องอื่นเนี่ยไม่ดับ ดับห้องเราห้องเดียว เรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ และสำหรับใครที่มีเรื่องราวสยองขวัญประสบการณ์ขนหัวลุกแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราได้ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่นำมาลงให้ได้ชมได้ฟังกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ